วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มกรอบนะคะ ให้ภาพของเราวิธีนั้นง่ายดายมากนะคะ มีคนถามเข้ามาเนาะก็เลยจะตอบในคลิปวิดีโอนี้สั้นๆ สร้างง่ายๆยังไงมาดูกันค่ะ ไปเมนูซ้ายมือนะคะ คลิกขวาค่ะ แล้วจากนั้นไปที่ Rectangle Tool นะคะ เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ ทีนี้เมื่อเราเลือกเครื่องมือ Rectangle Tool แล้วนะคะ เราไปด้านบนเช็คดูนะคะ ตรงนี้ต้องเป็น Shape ด้วยนะ ส่วน Fill เนี่ย เราจะไม่เอา เราจะคลิกเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ขีดค่า จากนั้น Stroke ก็คือขอบเส้นตรงนี้แหละสำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคลิกเข้าไป และเราก็ไปเลือกเป็นสีนะคะ จากนั้นเนี่ยขอบเราต้องการหนาขนาดไหนนะคะ เราก็ใส่เข้าไป แต่ก่อนจะใส่เราเลือกสีกันก่อน สมมุติผิงเอาสีน้ำเงินแล้วกันนะคะ เอาเป็นสีนี้ เราเปลี่ยนทีหลังได้ไม่ต้องกังวลนะคะ หรือถ้าใครไม่มีตรงเนี้ยไม่มีสีที่ต้องการ คุณก็ไปคลิกตรงนี้ แล้วคุณก็เลือกสีที่คุณต้องการได้เลย เนี่ยค่ะ อ่า แล้วแต่ความชอบ จากนั้นให้คุณกดโอเคนะคะ ทีนี้เรามาปรับความหนา เราอาจจะเอาหนาสักประมาณ ห้า ก่อนก็ได้ เพราะมันสามารถที่จะปรับเพิ่มได้นะคะ และมันสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของ Stroke Option ได้ด้วย คุณอาจจะเอาเป็นเส้นปะไหม หรือจุด หรือว่าขีดเส้นแบบนี้ไปเลย ทั้งนี้พิงเอาอันแรกสุดไม่เปลี่ยนอะไรนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาลากเลยค่ะ ลากวางตามที่เราต้องการ อ่า ทีนี้อ้าว ตรงนี้มันไม่ยอมปรับ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องตกใจ เราก็เปลี่ยนไปใหม่ได้ นี่นะคะ อ่ะ สมมุติมันหนาไม่พอ เราก็เปลี่ยนเข้าไปอีก สิบห้า ก็ได้อ่ะ นี่ ก็หนาตามใจที่เราต้องการได้เลย แต่ทีนี้ เอ่อ เจ้าตัวหนังสือเนี่ย เราก็ต้องให้มันอยู่ในกรอบด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าขีดค่าอย่างนั้นคนมันจะอ่าน อ่านไม่ออก ไม่สวยนั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็เอาไว้ในกรอบประมาณนี้ ถ้ามันหนาเกินเราก็ปรับได้นะคะ เราเลือกที่เส้นขอบแล้วเราก็ไปเลือก Rectangle Tool ตรงเนี้ย แล้วเราก็มาปรับใหม่เป็น สิบ ก็ได้ อ่ะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ถ้าสมมุติอยากกลับไปเปลี่ยนสี คุณก็ไปเลือกที่เส้นนี้ แล้วเราก็ไปเลือกที่ Rectangle Tool ตรงนี้ แล้วคุณก็เข้าไปเปลี่ยนสีได้อีกนะคะ ปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ตามที่คุณชอบ ตามที่คุณต้องการได้เลย เท่านี้เองเนาะถ้าหากว่าท่านใดทำตามแล้วติดปัญหาตรงไหนสอบถามผิงเข้ามาได้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆ สาระดีๆแบบนี้จากครูผิงทุกสัปดาห์เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ได้เลยเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากผิงนั่นเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ